ครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เหมือนที่เคยบอกไว้ว่าจะพาชมบ้านเนาะ ชมบ้านที่หัวหินเนี่ยค่ะ บรรยากาศ สวยๆ เอาเดี๋ยวเรามาเปิดบ้านเราให้ดู มาเลยตามมา น่าอยู่มากทุกคน บ้านหลังเล็กๆ แต่ว่าน่าอยู่เพราะว่าบรรยากาศดีวิวภูเขา สวย สวยมาก เดี๋ยวมนพาดูเนี่ย ก็จะเป็น เรายังไม่ได้ลงต้นไม้ลงอะไรนะ เรายังไม่ได้ทำที่นั่งเล่น แต่ว่าให้ดูก่อนคร่าวๆ สวยน่าอยู่รอบๆ สวยค่ะบรรยากาศ ต้องบอกว่าซื้อบ้านที่หัวหินนี่ ไม่ใช่แค่ ว่าบ้านเนี่ย เราเอาบรรยากาศเราเอานี่ด้วยสวย ไม่ร้อนนะบ้านเราเนี่ย ถึงแดดเปรี้ยงๆอยู่ข้างนอกมันร้อนแต่อยู่ในบ้านเนี่ย ลมโกรกเลย สวยทุกคนสวย บรรยากาศวิวได้ไม่ไกลจากเมืองด้วย ใคร อยากได้หัวหินก็เอาไว้เป็นทางเลือกเด้อ มาเดี๋ยวพาไปดูในบ้าน มานี่โรงรถไหมเขาเรียกอะไรที่จอดรถเนาะ จะมี หญ้านิดหน่อย ปลูกไว้ ตามมาเลยตามมา นี่ค่ะ ก็เป็น วิวสระที่อยากนำเสนอที่สุด แล้วก็ว่ายน้ำก็มองออกไป ทางนู้นวิวสวยๆเลย เย็นสบายเลยนะทุกคน ก็ยังไม่มีอะไรหรอกในบ้านก็ยังไม่มีอะไรนะ มีแค่เตียงนอนแค่นั้นแหละ มี ครัวเรายังไม่มีเลย เพราะว่าเราซื้อก็ได้แต่ตัวบ้าน แต่ว่าน่าอยู่ก็ตรงนี้ก็เปิดเข้าไปก็จะเป็น ห้องนั่งเล่น มี วิวสระน้ำ ตรงนี้เราจะทำ ตากับยาย
นี่มีนี่สลีชุดได้เนียง
ตากับยาย
ตากับยาย
จะเป็นห้อง
เนียง นี่มีจัดรายการสลีชุดได้เนียง
แล้วทางนี้ นี่เป็นห้องนอน เป็นสองห้องนอนนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นฝั่งห้องนอนเรา ฝั่งห้องนอนเราก็จะเป็นแบบเปิดได้อะไรเงี้ย อุ๊ย เราปิดไว้ ก็เนี่ยค่ะ เป็นบรรยากาศ นี่ก็หลังบ้าน ก็มีที่เหลือ ให้ได้ อนาคตก็คงจะลาดให้มัน มีที่ได้ใช้สอยไว้ตากพงตากผ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ทุกคนที่ตามที่เราเคยบอกว่าเราจะเปิดบ้านหัวหินเนาะ ก็เปิดให้ดูแล้ว ข้างในมันยังไม่ เรียบร้อยเท่าไหร่ เดี๋ยวไว้เปิดให้ดูอีกวันหลังละกัน อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบบ้าน น่าอยู่มาก ใครอยาก ดูต่อของเราก็กรุณากดไลค์ให้ด้วยเด้อ กดติดตามให้ด้วย ขอบคุณนะ บ๊ายบาย